ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชายตัวแสบนะครับ วันนี้มาออกหมายนะฮะ เป็นวันหยุดงานของผมนะ แล้วก็ มาออกหมายเดิมนะครับ ที่เคยลงไปตอนตกปลานิลจุดเดิมเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำลึกมากเดี๋ยวให้ดูนะครับ น้ำโคตรลึกอะน้ำถึงนี่แล้วนะครับ น้ำยังลึกเลยนะ คันเล็กนี่จะเป็นตะกร้อวิ่งนะ ตะกร้อวิ่งคันหนึ่งนะครับ แล้วก็สปิวนะ แต่สปิวนี่ผม adapt นะครับ ผมใส่ตะกร้อวิ่งนะ แต่ว่ามีทุ่นเฉยๆนะครับ เพื่อให้เห็นอาการไวขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะระแวงหรือเปล่า แต่น้ำลึกมาก น้ำประมาณ 3 เมตรได้อะทุกคน น้ำโคตรลึกเลยนะครับ เหยื่อที่วันนี้ผมใช้เป็นลำนะครับ นี่ ลำแล้วก็ผมใส่ กะทิไปนิดหน่อยนะครับ สูตรลูกอีมั่วนะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ นิลตัวแรกฮะ กินใกล้มากเลย ผมลองโยน ผมเห็นเม็ดมันขึ้นใกล้ๆก็เลยโยนไปนะครับ ลงไปเอาเลยนะ ตัวใหญ่มากครับ ไซส์สวยนะครับไปใหม่ครับที่เดิม ตอนแรกอะผมชิดต้นไม้แล้วเว้ยทุกคน แล้วทีเนี้ยมันไม่กิน มันดันมากินใกล้ๆนะครับ โดน อุ้ย กดแล้วทุกคน อุ้ยใหญ่ใหญ่จัด ไซส์สวยเลยฮะ เล่นทีเผลอครับดูครับ ไซส์เต็มมืออยู่ครับเนี่ย ลักษณะชุดหน้าผมนะ ก็จะเป็นตะกร้อ อันนี้เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับ ตะกร้อวิ่งนะ แล้วก็มีตัวเบ็ด2ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ทุ่นนะครับ แบบนี้ก็คืออารมณ์เหมือนไม้ตายตะกั่ววิ่งนั่นแหละ แต่ว่า ตัวเนี้ยผมอยากใช้เหยื่อสดแล้วกุ้งอ่ะมันบีบ มันจับจีบยาก มันจับจีบไม่ค่อยติดนะครับ ผมเลยงั้นเดี๋ยวเป็นตะกร้อไปเลย ตะกร้อเล็กๆสักตัวหนึ่งนะครับ เอามา adapt กันนะ โดน เอาแก้ววิ่ง อุ้ยกดจัง กดโอ้ยใหญ่ รอบนี้ใหญ่จริงฮะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ฮะ โอ้ย หวานเจี๊ยบครับ ลงไปใหม่แล้วนะครับ ใส่ 0.8 ไปนะครับ ก็อันนี้เป็น PE แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตะขอเดียวนะครับ 0.8 เดี๋ยวรอดูมันจะได้ไหม จมไหมดิ จมไปเลยอุ้ยเม็ดขึ้น โดนที่อย่างเงี้ย อุ้ยเอาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ ปลานิลครับสวยๆครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ปลาเข้านะครับเม็ดขึ้นบานแล้ว จุดเดิมแล้วไป โดนครับ กดอีกแล้วครับ นี่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ เมื่อสักครู่นี้โทรศัพท์ร้อนเกินนะครับ ดับ <laughs> ร้อนจัดครับดับเลยฮะผมได้ขึ้นมาอีกสองตัวได้ครับ โทรศัพท์มันร้อนจัดครับถ่ายไม่ได้นะ เมื่อกี้ จังหวะที่ติดตัวใหญ่ครับแล้วก็ตัดยังไม่ทันเอาขึ้นให้คุณผู้ชมดูนะครับ มันตัดไปซะก่อนนะครับ ร้อนจัด โดนครับ เข้าป่าครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ ตอดครับเม็ดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ใช้ได้นะครับ กุ้งหมักนะผมใช้กุ้งหมักแล้วก็เอาลำมาผสมกับ กะทิขวด ไม่ใช่กะทิหอมนะเป็นกะทิธรรมดานะครับ โอ้โหหลุด เข้าฝูงเลยฮะ ถมเหยื่อไว้เยอะๆครับมันจะได้อยู่กับผมนานๆนะ ถ้าเราแบบว่าทิ้งระยะการถมเหยื่อนะครับมันก็จะไปนะครับ ยกสุดดอกยกสุดดอก กดครับ มาตัวสวยครับลอยครับยอมดิครับ กดยังดื้อยังดื้อ มานี่ ตัวสวยครับ ถอนเลยฮะทุกคน ยกตะกร้อวิ่งผมถอนเลยครับ ทุ่นผมโผล่แค่หัวทุ่นเองนะครับแต่ว่าผมเสียดายเหยื่อไว้ ผมก็เลยปล่อยมันนะครับ มันเห็นอยู่ครับเห็นผิวน้ำหน่อยๆวัดแม่ง โดนอีกอะ โดนเฉยครับ เหมือนจะตัวสวยนะครับ กำลังจะลอยครับใหญ่มากครับ โอ้ยใหญ่ครับ อุ้ย เฮีย อย่าหลุดนะลูก สวิง ครึ่งโลมีฮะ ไซส์ปลาบ่อเลยครับใหญ่มากฮะดูไซส์ตัวนี้ครับ ใหญ่มากไม่ถึงครึ่งโลผมพูดผิด <laughs> เวอร์จัด ไม่ถึงครับแต่ไซส์สวยมากครับ ไซส์นี้นึ่งได้ครับ เนี่ยดูฮะ โดนเลยอย่างนี้ กดอยู่ โอเคครับผม ปลาก็กินดีมากนะครับ แต่ว่า โทรศัพท์ผมมันร้อนนะครับ งั้นเดี๋ยว รอส่งแต้มนาๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอตกต่อก่อน ปลากินดีครับ แต่ว่าโทรศัพท์ผมร้อนจริงๆครับมันไม่ไหวครับ มันฮีทแล้วมันก็หยุดถ่ายเองครับ นี่ครับผม 5 โลครับทุกคน และไซส์สวยมาก ไซส์ฝ่ามือนะครับ ไซส์สวยมากนะครับ ฝ่ามือหลายตัวนะครับ นี่โห 5 โลครับทุกคน ว่าจะไปซ้ำเย็นอีกครับ ไม่พอใจ <laughs> ครับถ้าคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ